ข่าวประจำรายการวันนี้ ที่ผมพูดกับท่าน ในประเด็นปัญหาเรื่อง มึงรู้ไหมกูหลานใครเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ เรากำลังพูดถึง การทุจริตคอร์รัปชัน หรือในหนึ่งก็คือ การใช้อภิสิทธิ์ เหนือกฎหมายนี่แหละ นั่นแหละเป็น เป็นต้นทางของการทุจริตคอร์รัปชัน ดังนั้นวันนี้เนี่ย มีผมอยากให้ท่านดูการ์ตูน เพื่อจะนำไปไปสู่เรื่องที่นายกเนี่ย เขาก็อึดอัดใจต่อปัญหาเรื่อง ของ ตึกถล่มสตไอ้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย นะครับที่แผ่นดินไหวแล้วมันถล่ม ถล่มอยู่ตึกเดียวนะทั้งกรุงเทพเนี่ย คือมันทุจริตแน่ๆแต่ขณะนี้มันพยายามจะหาทางออกแบบนั้นแบบนี้ ไอ้พนักงานสตงก็มาแก้ตัวอย่างนั้นอย่างนี้ เรื่องนี้ เป็นการทุจริตที่เลวร้ายที่สุดเพราะมันเป็นต้นทางของการเสียชีวิตของคนงาน มีคนบอกว่า ตึกสตงนี่มันน่าจะสร้างให้เสร็จซะก่อนแล้วให้เข้าไปทำงาน แล้วก็ ถล่มแผ่นดินไหว จบกันหมด แหมไอ้นั่นก็โหดไปนิดหนึ่ง แต่อาจจะสะใจว่า มึงกินกันเองแล้วก็ตายไปในตึกเลย แต่ว่าเรื่องนี้ ทุกคนเห็นตรงกันหมดว่ามีการทุจริตแน่นอน หลักฐานอื่นๆมันก็มีด้วยไม่ใช่มโนเอานะ แต่ขณะนี้มันพยายามจะดิ้นหนีออก อ้างว่าตึกถล่มเพราะอ่านเขียนแบบไม่ใช่เรื่องคุณภาพของเหล็ก เรื่องนี้ ผมเรียนท่านนะครับ ผมให้กำลังใจนายก ให้กำลังใจ ดี เอส ไอ ที่เขากำลังตรวจ แล้ว ทุกฝ่ายที่เขาช่วยกันไม่ว่าคุณ ซี เอส ไอ แอล แอล เอ นะครับเราก็ช่วยกันเปิดโปงเนี่ย แต่ว่าที่ผมไม่ได้ตามรายละเอียดเพราะผมถือว่ามันเป็นข่าวสาร ไม่ได้ขาดหายไปในประเทศไทย แต่ไอ้ที่ขาดหายคือมันจะบิดเบือน วันนี้เอารูปนี้ให้ท่านดู คุณอรุณนะครับจากมติชนคุณอรุณวัชรสวัสดิ์ ภาพนี้มันบอกชัดเจนว่าไอ้ตึกถล่มเนี่ยมันมีตัวอะไรอยู่ในนั้นท่านเห็นไหมหางแดงๆนั่นน่ะ พอขุดปั๊บเห็นหางมันเลย ท่านเขียนบอกว่า ถ้าความวิปริตพิสดาร ที่ถูกเปิดเผยเพิ่มทุกวันในการสร้างตึกสตง ทำได้ ในที่สุดไม่สามารถจะลากออกมาได้ ทั้งตัวได้ประเทศไทยคงอยู่ยาก ดังคำที่นายกพูดเอาไว้ คือตัวเหี้ย <laughs> นะครับมันตัวตัวอย่างที่เรารู้เนี่ย อันนี้คืออารมณ์ที่ นักการ์ตูนเขาเขาเขียนให้เห็นง่ายๆคือคนทั้งประเทศเห็นหมดแล้ว แน่นอนที่สุด เรื่องนี้ นายกเขาถือเป็นงานสำคัญทีเดียว คือถ้าถ้ายังจัดการไม่ได้ทั้งทั้งที่มีหลักฐานขนาดนี้เนี่ยนะ ไอตัวแทนสตงก็มาชี้แจงต่อกรรมาธิการปิ้นไปปิ้นมาเนี่ยนะ ดูแล้วน่ารำคาญนะว่างั้นเนี่ยแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ตามเรื่องไม่ได้ตามเรื่องนี้แต่อ่านข่าวตลอด ท่านนายก ได้แสดงออก แล้วก็กลายเป็นข่าวใหญ่ผมเชื่อว่างานนี้ไม่ไม่ ไม่เหลว นะฮะ นายกอิงยัน ยันเองว่าจอออกหมายจับคนผิด ตัวการที่ทำให้ตึกสตงถล่มลั่นต้องมีคนรับผิดชอบ ไม่มีไม่ได้ ดังนั้น วันนี้เนี่ยหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับก็จะลงเรื่องของนายกประชุมเรื่องนี้ การทุจริต ตึกสตงจนคนตาย สิ่งที่ผมเห็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นการทุจริตแน่นอนที่สุด แล้วก็ แบบราชการครับ อ้างนู่นอ้างนี่แก้แล้วมีส่งจดหมายเตือน ให้จัดการแก้ไข ไอ้นี่ละทุจริตแท้ๆเหมือนกันไม่ได้ต่างจากสตงเลย คือการถมดินที่เป็นข่าวในประเทศไทยแต่ว่าข่าวนี้ มันอาจจะไม่ดังเหมือนกับเรื่องตึกสตงเพราะมันมีคนตาย อันนี้ยังไม่มีคนตายแต่คนกำลังเดือดร้อนอย่างหนัก คือการถมดิน ร้อยกว่าไร่ครับ ที่จังหวัดระยอง นี่ครับท่านดูภาพนะ ท่านคงถ้าใครตามข่าวในประเทศไทยจะเห็นมันถมดินเนี่ย สูงถึงหลังคาบ้านเขาบ้านสองชั้นนี่มัน บ้านบ้านสองชั้นเนี่ยไอ้ที่ดินเนี่ยมันถมสูง สองชั้นแต่ยังไม่ได้ก่อสร้างนะ นี่ขนาดแค่ถมดินยังสูงกว่าบ้านหลังคาเขา สองชั้นเนี่ย แล้วถ้ามันก่อสร้างจะขนาดไหน ภาพที่ผมให้ท่านดูนี้ ใครที่ไม่ได้ตามข่าว จะได้เห็นนะครับนี่ ท่านเห็นหลังคานะเขาก็เขาก็ถ่ายมุมบ้านหลังคาเลยดิน นี่ครับอีกมุมหนึ่งนี่ถ่ายจาก บนที่ดินที่ถม เทียบกับหลังคานี่มันสูงกว่าหลังคาด้วยซ้ำไป ตามภาพข่าวที่ผมดูหลายช่องแต่ผมเอามาจากช่องสามนี่ นายกฤตินมีลาภปลัดเทศบาลเมืองมะขามคู่แถลงข่าว ที่ผมติดใจนี่คืออะไรรู้ไหม การถมดินร้อยกว่าไร่ มากขนาดนี้มันไม่ได้ถมวันเดียวเสร็จเมื่อไหร่ ต้องถมเป็นเดือนครับ แล้วระหว่างที่เป็นเดือนเนี่ย เทศบาลไปอยู่ที่ไหนท่านปลัด ปล่อยให้มันถมได้ ชาวบ้านเขาก็ไปร้องแล้ว มึงพวกคุณก็เฉยกัน จนกระทั่งเขาออก เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าต้องตีข่าว พอตีข่าวเสร็จ ก็เป็นข่าวใหญ่คราวนี้ก็หูตาผู้ใหญ่เห็นนะสิ ก็นี้ออกมาแล้วว่า เอ่อกำลังดำเนินการแล้วอย่างนั้นอย่างนี้บ้านนี้เมืองนี้มันเป็นอย่างนี้มาตลอด มันมันกินกันเป็นปกติ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน จริงๆมันผิดกฎหมายตั้งแต่ที่เห็นเอาละครับไอ้วันแรกเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นว่าถมเท่าไหร่ แต่ไอ้ที่มัน พเนินดินสูงกว่าหลังคาบ้านนี่มันไม่ได้ทำวันเดียวได้เมื่อไหร่เรา แสดงให้เห็นว่ามันมีการจ่ายสตุ้งสตังกันแล้ว เป็นการทุจริตกันแล้ว ก็ปล่อยปละละเลย จนกระทั่งเป็นเรื่องเป็นราวชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนไหนจะฝุ่นฝนตกมาก็ไหลท่วม นี่ดีว่ายังไม่มันยังไม่พังทลายมาพังบ้านเขา เอาละครับแล้วก็บอกไม่รู้ว่า เอาจะทำอะไร เออพูดได้ยังไงวะ เจ้าหน้าที่เทศบาลปลัดเทศบาลยังไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรคุณอยู่ได้ยังไง เออ แล้ววันนี้ข่าวก็ออกมาแล้วทำไม นักข่าวเขาถึงตามเรื่องได้ ผมนึกบอกว่านี่แหละครับไอ้อภิสิทธิ์ชน สังคมอภิสิทธิ์ชนที่ มึงรู้ไหมกูลูกใครเนี่ย ก็เพราะมันใช้สิทธิพิเศษกันอย่างนี้ผิดเหนือกฎหมายกันอย่างนี้เหยียบเหนือกฎหมายกันอย่างนี้ไม่ได้ต่างจากเรื่องขับรถชนแล้วก็เกิดข่าวลือว่ากูลูกใครนั่นแหละ ก็ไม่ได้ต่างกันจากการทุจริต กรณีของตึกสตง และแผ่นดินไหวมันก็มาเช็คบิน แต่ไอ้นี่ ไม่ได้ผลจากแผ่นดินไหวแต่มันก็กินกันเป็นปกติอย่างนี้ผมกล่าวหาตรงๆไม่ใช่ว่าแหมผมไปรู้หลักฐานไม่ต้องแล้วล่ะครับมันหลักฐานเชิงประจักษ์ การถมดินเนี่ย ในเขตเทศบาลนะครับเพราะดินนี้เนี่ยมันอยู่ในเขตเทศบาล แล้วอยู่ๆคุณถมก็ได้รถวิ่งกันเป็นพันๆคิวอย่างเงี้ยคุณไม่เห็นได้ยังไงไอ้การที่คุณปล่อยได้ขนาดนี้นี่คือการทุจริต แต่ไม่มีสื่อไหนตามเรื่องนี้เลยว่าเป็นเรื่องทุจริต ก็เห็นเหมือนกับรับว่าเออเขาก็มาแก้แล้วอย่างนั้นอย่างนี้ออกจดหมายเตือน เพิ่งมาทำทีหลังครับ และปรากฏเขารู้ หนังสือพิมพ์ก็ชี้แจงว่า คนที่ทำถมเรื่องนี้เขาเตรียมทำโรงงานทำแบตเตอรี่ ที่ว่าส่งจีนนะเพราะเผลอได้จีนนะร่วมด้วย ในทุนจีนนะครับ นี่ข่าวผู้จัดการบอกแจ้งจับนายทุนถมดินสูงมิดหลังคาสองชั้น ที่แท้คนไทยเตรียมทำโรงงานผลิตแบตเตอรี่ป้อนโรงไฟฟ้า เออป้อนรถไฟฟ้าจีน เห็นไหมครับ มันมันไม่ใช่เดี๋ยวเดียวรู้ได้หมดไอ้ ทำได้เดี๋ยวเดียวเมื่อไหร่มันรู้ก็ตั้งนานแล้วนี่แสดงว่าเอาหูไปนาเอาตาไปไล่แต่มือนี่กำกำเงินเข้ากระเป๋า อีกวันหนึ่งครับเมื่อวันที่สิบแปดเมื่อกี้สิบเจ็ดบอกโผล่แล้วนายทุนถมที่ดินสูงมิดหลังคาบ้าน ส่งตัวแทน ขอโทษประชาชนแต่ไม่บอกว่าเตรียมทำอะไร แล้วไอ้ตัวแทนที่เจ้าของที่ดินนี่ก็ไม่มาเองนะเอาเอาตั้งตั้งตัวแทนมาแถลงแถลงข่าวกับปลัด เออ ปลัดเทศบาล แล้วเวลาแถลง ก็ปัดปัดบายบายเบียงเบียงที่ผมดูข่าวนี่ ไอ้ที่ผมเอาเรื่องนี้มาออกก็เพราะว่า แม่ พอดีมันประจวบเหมาะกับไอ้เรื่อง คนอยู่เหนือกฎหมายนี่แหละ แล้วโดยเฉพาะอันนี้เป็นเรื่องเจ้าหน้าที่ทุจริต ก็เลยคิดว่าเอ้า เอามาพูดรวมๆสักทีนึงนะครับปกติผมก็ไม่ได้ลงรายละเอียดมากขนาดนี้ผมมักจะพูดในเรื่องของหลักการและโครงสร้างเชิงระบบ ภาพหนังสือพิมพ์ที่เขาถ่ายมานี่เห็นชัดเลยครับนี่อันนี้ กว้างใหญ่ไพศาลเป็นร้อยกว่าไร่อ่ะ มันอยู่เหนือหมู่บ้านเลยเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไง มันไม่ใช่ถมวันเดียวเสร็จเมื่อไหร่เล่า นะครับ นี่ นี่มันอยู่ในเขตเทศบาลเทศบาลเมืองมะขามคู่ แล้วปรากฏว่ามีการ แถลงข่าว มีสส ของพรรคประชาชนไปนั่งอยู่ด้วยเออ ไอ้กรณีอย่างนี้เนี่ย ต้องตีข่าวให้มันให้มันมากหน่อย นะครับสสท่านนี้ก็คือสสสว่างจิต เลาหะโรจนพันธ์สสระยอง ร่วมรับฟังการการซักถาม นี่ครับสสคนนี้ เอาเรื่องนี้เข้า เข้ากันมาธิการเลยครับอย่าทำให้อย่าทำมันเงียบๆอย่างนี้ แล้วท่านเองเนี่ยเป็นสสที่นั่นก็น่าจะรู้นานแล้วเหมือนกันแต่เอาละไม่ว่าเราให้กำลังใจเพราะท่านไม่ได้มีเจ้าไม่ได้เป็น ผู้มีอำนาจโดยตรงในการตรวจสอบหรือสั่งห้าม เทศบาลเขามีอำนาจโดยตรงแต่การที่มันการปล่อยปละละเลยถึงขนาดนี้ ท่านสสก็ น่าจะเอะใจเหมือนกันนะแต่เอา วันนี้ยังไม่ว่ากัน กับท่านสสนะ ก็เอาเรื่องเข้ากรรมาธิการซะอย่าปล่อยไป มาดูข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ที่ผมบอกกับท่าน ข่าวสำคัญก็มีอยู่สามข่าว ข่าวที่หนึ่ง เป็นข่าวเรื่องกูลูกใครกูหลานใครเนี่ย ก็เป็นข่าว เชิงเชิงระบบอย่างที่ผมบอกกับท่านไปแล้ว นะครับ นี่ข่าวไทยรัฐ อันที่สอง ก็เป็นข่าวเรื่อง นายกอิง จี้ไอ้เรื่องตึกสตงอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ทุกฉบับลงหมดครับ อิงแถลงเข้มเชงสตงส่งเอกสารล่าช้า นี่แหละ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือ ข่าวการพบปะกันระหว่าง นายกอดีตท่านทักษิณกับ ประธานอาเซียนหรือนายกมาเลเซียอันวาอิบราฮิม และก็มินอองไลน์ โอ้งานนี้ใหญ่นะครับ ถือเป็นข่าวสำคัญทีเดียว เพียงแต่มันมีข่าวอื่นๆมาแทรกหมด ข่าวนี้ก็เลยเล็กไป ส่วนเรื่องข่าวปรับครม.นั้นก็ ก็อย่างที่ว่าเนี่ยถามกันจนกระทั่ง คุณภูมิธรรมก็ไม่รู้จะตอบยังไงแล้วเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงแต่มันลือซะจนกระทั่งต้องตอบนี่คือการปั่นข่าวในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา โดยอาศัยเหตุการณ์กูลูกใครในสภานะ ต่อมาเดลินิวอย่างที่ผมบอกนี่ครับ เดลินิวเลือกเรื่องของ อุบัติเหตุรถชนกันกูลูกใครมาเป็นข่าวใหญ่ ก็คงจะ ชั่วคราว สองสามวันก็คงจะหายไปเพราะมันข่าวคนสนใจมาก นายกเบี้ยว พาพีทมอบตัวขอโทษสังคม คือเขียนว่านายกเบี้ยวนี่อย่าเพิ่งไปคิดว่า ตัวนายกรัฐมนตรีไปเบี้ยว <laughs> นายกนายกเทศมนตรีชื่อเบี้ยว ครับ เรื่องคุณภูมิธรรมก็ถูกซักถามอย่างข่าวเหมือนกันครับเรื่องปรับครม.สามข่าวที่ผมว่านี่เหมือนกันหมด เป็นข่าวสำคัญหน้าหนึ่งวันนี้ มติชน ก็ เอามุมของ ปรับครม.เป็นเรื่องใหญ่ ภูมิธรรมแจงแจงข่าวปรับครม.สิ้นเมษายนนี้ ไม่ได้แจงครับ คุณภูมิธรรมบอกยันคุณอิงนายกอิงไม่เคยพูดเลย นะครับ แล้วก็เรื่องตึกถล่ม แล้วก็เรื่องทักษิณพบกับอันวา ข่าวสดก็เล่นนายก เป็นประเด็นใหญ่นะครับที่นายก นายกเบี้ยวเนี่ยพาพิษเนี่ยอย่างว่ามันเป็นข่าวตลาดแล้ววันนี้นะฮะ อันวาโชว์คู่ทักษิณเจรจาพม่า อ้าวเหมือนกันนะครับ ส่วนไทยโพสต์นั้น แม้จะลงข่าวนายก อิง สั่งฟันสอไอ้ตึกสตงทุจริต แต่ว่าโดยสไตล์แบบ ขวาจัด ของไทยโพสต์ ก็ต้องแนะแหนหน่อยขึงขังเจ็ดวันฟันสตง ทำนองว่าขึงขัง นายกทำท่าขึงขัง แต่จริงๆผมเชื่อว่าเรื่องนี้เอาจริง นะครับ เรื่องคุณเอกราชช่างเหลา เจอคดีเข้าไปก็ลงแต่ผมไม่ไม่คุยกับท่านละเรื่องนี้เพราะผมพูดไปแล้ว อ้าว แนวหน้าครับเขาเลือกประเด็นคือ เรื่องปรับครม.ปลายเดือนเมษายนนี้ จริงๆไม่มีใครพูดเลยครับนี่เป็นการวิเคราะห์ข่าวกันอย่างเดียวจะจริงจะเท็จติดตามกันต่อไปก็แล้วกัน เอ่อคุณภูมิธรรมก็บอกให้โยนประเด็นให้ไปถามนายก นายก บี้ตำรวจ เจ็ดวันให้ได้เรื่อง ตึกสตง โอเคครับ แบงคอกโพสต์ก็เอาเรื่องการพบกันของ ท่านทักษิณกับอันวาอิบราฮิมนะครับเป็นข่าวใหญ่เพราะนี่เป็นข่าวสำคัญสำหรับต่างประเทศเพราะมันเป็นข่าวเรื่อง พม่า แล้วก็เรื่องเจรจากับทรัมป์ เอาละ ทีนี้เรามาดูข่าว ราชสำนักกันหน่อย ข่าวราชสำนักนี่หายไปหลายครั้งเพราะมันไม่มี วันนี้เนี่ย เป็นข่าวที่ตามข่าวสาววัง เมื่อวันพฤหัส ผมคุยกับท่านไปแล้ว เรื่องของ กิจกรรมของ สาววังคนหนึ่งซึ่งต้องจับตามองจริงๆ แล้วแอดมินเขาก็ตั้งชื่อซะ ชัดเจนดีว่า ภาพนี้ราชินีนุ้ยเห็นแล้วผวาเลย คือภาพของพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ ซึ่งมีความสำคัญมากขึ้นจริงๆครับ อาจารย์สมศักดิ์ เขาก็ตามเรื่องนี้ แล้วก็เป็นจริงอย่างที่ท่านว่า คือมันมี มันมีการสูติบัตรออกมาว่าวันที่สิบเก้าเนี่ย พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์เนี่ย จะไปทำ เป็นตัวแทนพระองค์ไปเททองหล่อพระเกศของพระพุทธรูป แล้วชื่อพระพุทธรูปนั้น ก็เป็นนามสกุลของ ท่านผู้หญิงอรอนงค์ ที่เรียกว่า เอ่อ พระพุทธปิยนาถวชิรพัฒน์ ไอ้นี่ เป็นประเด็นสำคัญ แล้วบอกว่าจะเททองกันวันที่สิบเก้า วันนี้วันที่สิบเก้าเขาเททองแล้วจริงๆจริงตามสูติบัตรนี้ แต่ที่มันพิเศษไปกว่านั้นก็คือ การจัดพิธีนี่ใหญ่โตมาก แล้วที่สำคัญก็คือท่านผู้หญิงอรอนงค์เนี่ย ไปเททองจริง แต่ทางวัดนี่จัดรูปโปสเตอร์ใหญ่ คู่กับในหลวงเลยโอ้ ธรรมดาเนี่ย ในหลวงมอบหมายให้ เอ่อเป็นตัวแทนพระองค์ไปนี่ มันไม่จำเป็นต้องมีรูปใหญ่ขนาดนี้ แล้วรูปใหญ่ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดา เป็นรูปใหญ่ที่ ประกบคู่เลยครับเนี่ยอย่างเนี้ยเป็นต้น ไม่ใช่ธรรมดานะ เอาล่ะ ที่สำคัญก็คือ ข่าววันที่เก้าวันที่สิบเก้าวันนี้ที่ว่าเนี่ย เป็นข่าวทางการเปิดเผยเลย ลงในมติชนครับ นี่มติชนออนไลน์แต่ว่ามติชน รายวันวางแผงนะเขายังลงไม่ทันเพราะเพิ่งเพิ่งทำงานวันนี้เพิ่งเพิ่งวาง เททองหล่อวันนี้ นะครับ มติชนออนไลน์บอกว่าในหลวงโปรดเกล้าท่านผู้หญิงอรอนงค์ผู้แทนพระองค์วางศิลาฤกษ์วิหาร ปฐมวนาราม นะฮะ ตามที่ว่าเนี่ย ปฐมวนารามที่ เมือง อำเภอเมืองปทุมจังหวัดปทุมธานีนะครับเอาล่ะ ดูภาพรวมนี่สิครับ ที่ท่านไป แล้วดูภาพ ที่อาจารย์ สมศักดิ์ตั้งข้อสังเกต คือการ การประดับภาพขนาดใหญ่คู่กับในหลวงอันนี้ อาจารย์สมศักดิ์เขาก็มองเป็นเรื่องสำคัญว่าการจัดสถานที่ นะฮะ ต้อนรับพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์นี้จะเป็นที่เป็นไปที่จะไปเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ และเททองหล่อยอดพระเกศนั้น เป็นงานใหญ่มาก นะครับ ผมเลย เอาภาพนี้มาขยายให้ท่านดูนี่ชัดเลยครับ อย่างนี้พอเราเห็นปั๊บเรารู้ทันทีว่า พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์มีความสำคัญแน่นอน ถ้าบอกเอ้ยสำคัญได้ยังไงอันนี้ราชสำนักไม่ได้ทำ ท่านต้องเข้าใจก่อน วัดเนี่ย เขาถือว่าเรื่องนี้เซนซิทีฟมาก ดังนั้นถ้าไม่ได้รับการอนุญาตจากราชสำนักเขาจะไม่กล้าติดรูปอย่างนี้ การติดรูปอย่างนี้นี่ วันนี้ถ้าจะพูดถึง ราชินีนุ้ยผวานี่นะต้องยกกำลังสองแล้วนะอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะ รับประกันได้ครับ ถ้าทุกอย่างยังเป็นเดินไปตามปกติไม่มีอะไรติดขัดนะ ไม่มีอะไรหักหานหรือเธอ มีการใส่ร้ายป้ายสีนะ ขอให้จับตา พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์นี้กันแล้วกัน จะเป็นคนสำคัญในราชสำนัก และจะเป็นคนสำคัญในกองกำลังถวายความจงรักภักดีเพราะท่าน เพราะเธอเป็น มียศเป็นพลตรีด้วย เพิ่งสามสิบเอ็ดต้นๆนะสามสิบต้นๆนี่ครับ เอานี่ดูภาพรวม นะฮะ นี่ เอาละ นี่ครับ ดูบรรยากาศการจัดสถานที่ โอ้โหใหญ่โตไม่น้อยครับเต็นท์อย่างนี้นี่ หลายสตังค์นะครับค่าเช่า นะฮะ นี่แหละครับที่ผมบอกกับท่านตามหมายกำหนดการ ตรงเป๊ะ วันที่สิบเก้าใช่เลย ถ้าจะรู้รู้ความสำคัญ ของงานรู้ความสำคัญของ คน คือพลตรีหญิงอรอนงค์นี้ ก็ต้องมาดูกับอีกงานหนึ่งเมื่อต้นเมื่อต้นเดือนเมเมษายนเมื่อวันที่ห้า นะครับ ที่วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านคนนี้ เป็นพลตรีหญิงเหมือนกัน แต่เป็นพลตรีหญิงชยุตาวชิรพัฒโสภา เป็นตัวแทนพระองค์ ไปยกช่อฟ้า ไม่ ถือว่าไม่ได้มีไม่มีลักษณะพิเศษเหมือนอย่างท่านผู้หญิงชยุเอ่อเอ่อท่านผู้หญิงอรอนงค์อันนั้นเททองหล่อพระเศียรที่ชื่อพระเหมือนนามสกุลท่านเลย อันนี้แค่ไปทำพิธีผมเปรียบเทียบอย่างนี้ให้ท่านเห็น ว่าเมื่อวันที่ห้า นะครับ เมื่อวันที่ห้าเมษายนนี่ ก็เพิ่งไปมานี่ครับดูรูปงามสง่าเหมือนกันชยุตานี่ ลงข่าวเป็นทางการเหมือนกัน เออ ไม่ใช่รับรับล่อๆนะลงข่าวเป็นทางการนี่มติชนลงนะ เมื่อวันที่ห้าเมษายนในหลวงโปรดเกล้าคุณหญิงชยุตาเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธียกช่อฟ้าหอสวดมนต์ ที่วัดแคสุพรรณบุรี เท่านั้นเองครับ จริงอยู่มีความสำคัญแต่เมื่อเปรียบเทียบ ในเดือนเดียวกันสองวัน นะครับระหว่างวันที่ห้าเมษายนกับวันที่สิบเก้าของบุคคลสองคนในวัง จะเห็นได้ชัดเจนว่า เอ่อพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์นี้มีความสำคัญมากกว่า ยศชั้นเท่ากันก็จริงพลตรีแต่ฐานะทาง ทางเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ทาง ฐานะฐานันดรนี่เป็นท่านผู้หญิงสูงกว่าคุณหญิง แล้วก็ยัง ได้รับมอบหมายเป็นตัวแทนพระองค์ไป เททองหล่อพระเศียร ของพระพุทธรูปที่ชื่อของนามสกุลแต่กรณีของชยุตานี่ไม่มีอะไร เห็นไหมฮะ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ เราได้รู้ชัดเจนแล้วว่า พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์นี้จะเป็นบุคคลสำคัญในวังต่อไปอย่างแน่นอน นะครับ มาที่หลังดังกว่า คุณก้อยก็ยังเป็นยศพลตรีอยู่นะยังไม่ขึ้นพลโทนะ อายุก็มากกว่าชยุเอ่อมากกว่าท่านผู้หญิงอรอนงค์นะ ท่านผู้หญิงอรอนงค์นี่พรึบขึ้นเลยแต่ยังไม่ถึงได้รับ โปรดเกล้าให้เป็นคุณพระเท่านั้นเองแต่เป็นท่านผู้หญิงแล้วก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญคนจังหวัดร้อยเอ็ด ที่บ้านอุ่มเมา อำเภอทวัดบุรี เอาละครับนี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ